Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนตัววันอาทิตย์เนาะที่ผ่านมานะครับวันอาทิตย์เนี่ยปกติแล้วจะต้องเป็นสิ่งที่ตลาดมันแดงเนาะก็ไม่ค่อยมีความเขียวนะครับแต่ว่ามันมีความเขียวขึ้นมาได้เนื่องจากว่าข่าวดีของฝั่งอเมริกาแล้วก็ฝั่งจีนเนาะเพราะว่าวันเสาร์นะครับก็คือการเจรจาด้านการค้าคือเขาบอกว่าเป็นแนวโน้มในทางที่บวกเนาะแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยก็มีการประชุมกันอีกครับก็มีการพูดคุยกันนั่นแหละนะครับแต่เดี๋ยวผลจะเป็นยังไงเราจะไปอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าเหรียญตอนนี้ที่บวกกันขึ้นมานะครับก็จะมีนะคือเหรียญที่บวกคงค้างนะครับของอิทธิพลมาจากวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าตอนนี้เห็นไหมครับว่ามีอยู่นะครับในส่วนตัว XDC นะ M พวกนี้นะครับแล้วก็ COAI นะครับพวกนี้นะครับตามไปด้วยOKX นะหรือว่าพวกนี้นะครับเริ่มมีการแดงกลับลงไปอาจจะเป็นไปได้ครับว่าคือแดงลงไปนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวปิดแท่งก็จะเขียวขึ้นมาเพราะว่าวันจันทร์เป็นวันที่นะคือสุดสัปดาห์แล้วนะอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เขาบวกกันขึ้นมาก็ได้ครับคือปกติแล้วเราก็เล็งกันอยู่แล้วใช่ไหมว่า ถ้าเกิดว่าวันแดงนะครับช่วงของตัวกลางเดือนเดี๋ยวไปปลายเดือนมันก็จะเขียวคือตั้งแต่วันที่นะครับ21ถึงวันที่27อะไรแบบนี้ก็อยู่ช่วงระหว่างนี้ถูกไหมครับเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะเป็นวันไหนเนาะแต่ก็มันจะมีความเขียวขึ้นมาบ้างสักบางจังหวะถ้าเกิดว่าโอ้โหจังหวะเนี้ยระหว่างเดินทางไปเนี่ยมันแดงลงไปแบบแรงๆครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเก็บนะแต่ก็นะครับต้องรออีกทีหนึ่งว่าระหว่างเนี้ยตั้งแต่21นะครับจนถึง27เนี่ยมันจะมีความเขียวขึ้นมาพอเขียวความเขียวขึ้นมาก็ขายได้คือเป็นช่วงจังหวะการเล่นรอบเป็นแบบแก็บหนึ่งนะ แล้วนะครับเม็ดเงินที่ไหลเข้าสู่ Bitcoin ETF แล้วก็ Ethereum ETF นะครับก็ยังไม่มากนะครับสำหรับ Bitcoin ก็ 0.43 นะครับ Ethereum ก็ 0.176 ประมาณนี้นะครับก็ Michael Saylor 1 จุดนะครับ46 เหมือนกันนะก็ถือว่านะครับยังไม่มากยังไม่มายนะคือตลาดจะเขียวนะครับก็คืออยู่หลักนี้แหละหลัก 10 หลัก 15% ของเอาคอยต่างๆนะครับก็ไม่ได้มีความหวือหวามากนะโอเคอาจจะเป็นไม่ได้เขาว่าเขารอนะครับวันพฤหัสหรือเปล่าเพราะวันพฤหัสเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์นะครับจะมีการพูดคุยกันแบบจริงๆจังๆเนาะอาจที่จะเป็นไปได้ครับว่าไม่มีภาษีเกิดขึ้นเลยอะไรแบบนี้หรืออาจจะบรรลุนะครับเร็วมากกว่านั้นก็ได้ในระหว่างการเดินทางไปเพราะว่าเขาก็แบบว่าคุยกันอยู่เรื่อยๆเนาะ ก็นะครับก็จากที่ตลาดมันบวกขึ้นมาที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมาจากตัวนี้นะครับก็คือย้อนกลับไปสู่ตัววันเสาร์ก็ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนาะเขาก็ได้พูดนะว่าโอเคแนวโน้มมันเป็นทางที่ดีนะลากวันอาทิตย์อีกนะครับคือรัฐมนตรีกระทรวงการนะครับคลังของอเมริกาคุณเบเซตนะครับก็กล่าวว่านะครับว่าจีนเนี่ยพร้อมที่จะทำข้อตกลงการค้าซึ่งจะยกเลิกภาษีนำเข้า 100% ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนาะอันนี้ก็เลยอาจจะเป็นโอเคนะพอเขาคุยกันแบบนี้แล้วอาจที่จะไม่มีภาษี 100% แล้วเนี่ยเลยทำให้ตลาดโอเคคลายความกังวลลงมาครับก็เลยมีการเกี่ยวขึ้นไปเนาะอันนี้นะครับสำหรับใครที่เทรดตามข่าวก็น่าที่จะได้กำไรอยู่นะ แล้วก็เขาก็จะมีการนะครับเจรจาในส่วนตัวภาษีแล้วก็การร่วมมือในระยะยาวกันอีกนะคือเขาบอกว่าในระยะเริ่มต้นนี้นะถือว่าเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จแล้วนะก็อยู่ที่ระยะยาวนะครับมันจะเป็นยังไงกันต่อหลังจากนี้นะครับแกคิดว่าไม่น่าจะพลาดหรอกเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเล่นละเกมนะครับเล่นละครได้ดีเนาะเลยทำให้ช่วงนี้นะครับตลาดมีความผันผวนขึ้นลงนะครับแล้วก็คนที่ได้กำไรจากการผันผวนเนี่ยคือปลาวาฬนะ ซึ่งปลาวาฬตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครคนไหนอื่นไกลนะครับก็คือปลาวาฬที่มีความบังเอิญแล้วก็มีอัตราชนะเนี่ย 100% ที่เราพูดถึงว่าเขาสามารถที่จะแทง short แทง long ขึ้นลงนะครับได้ก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะพูดอะไรออกมานะเพียงไม่แค่ไม่กี่ชั่วโมงคือไม่กี่นาทีด้วยซ้ำเนาะจากข้อมูลนะครับตอนนี้เลยครับปลาวาฬตัวนั้นเนี่ยเมื่อวันก่อนที่เราได้ให้ดูไปครับเขาได้มีการแทง long เจ้าตัว Bitcoin leverage คูณ 10 ไปเนาะตอนนี้ Bitcoin ขึ้นมาแล้วครับเขาก็กำไรแล้วนะทีนี้ครับจากข้อมูล on chain อีกนะครับเขาก็ได้มีการนะจัดการ long Bitcoin แบบว่าระยะยาวไปเลยนะอันนี้แบบไม่สั้นแล้วนะคือแบบระยะยาวนะครับแล้วก็ อยู่ที่ประมาณสัก 1,400 ไป14 หรือประมาณสัก165 ล้านครับแต่ว่านะมีการจัด Ethereum นะครับ long เข้าไปอีกนะครับคือประมาณสัก131 ล้าน ก็คือตัวนี้นะครับเป็นอะไรที่ นะไม่ใช่แค่ Bitcoin กำลังจะมานะ Ethereum กำลังจะมาด้วยนะรอบนี้เขาเลยจัด Ethereum ไปด้วย ก็ต้องมาดูกันครับว่าเขาจะแม่น 100% อีกเหมือนเดิมหรือเปล่านะ แล้วสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับเริ่มต้นวันใหม่ขึ้นมานะครับเราก็จะมาดูสู่ตัว BTC Heatmap เนอะว่าแนวโน้มไปทางไหนนะครับก็คือตอนนี้ค่อนข้างที่จะโล่งเตียนเพื่อนๆเห็นไหมครับเดี๋ยวสไลด์ให้ดูขึ้นบนนะคือไม่มีความเข้มข้นอยู่จุดไหนเป็นจุดหนึ่งที่แบบว่า มันน่าที่จะไปได้นะหรืออะไรแบบนี้นะครับก็คือว่ามันยังคงนะครับยังคงอยู่แบบว่าปิ่มนิดหน่อยนะครับคือจุดนี้เนี่ยคือปิ่มนิดหน่อยนะคือไม่ได้มากเลยนะครับคือไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับคือมันสามารถไปได้เลยทันทีนะนะครับถ้าเกิดว่านะมันไปได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าหลายคนพยายามที่จะให้มันไปเนาะแต่บางคนก็สาปแช่งมันอยู่ครับว่าเมื่อไหร่จะลงนะฉันอยากจะเก็บ ตอนลงก็ไม่ได้เก็บนะครับตอนเก็บก็ไม่ได้ลงอะเนาะเพราะว่าบางคนก็สิ้นเดือนมาเงินเดือนออกถูกไหมครับทีนี้อาจจะต้องนะครับใช้กลยุทธ์อย่างที่เราจับสัญญาณก็คือว่ามันมักจะแดงช่วงกลางๆเดือนนี้อาจที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะครับเอาไว้เก็บช่วงกลางเดือนหรือว่าช่วงจังหวะ sniper นะที่มันลงแล้วค่อยเข้าไป short ก็ได้อะไรแบบนี้ค่อยไปช้อนก็ได้แบบนั้นนะบางทีเราก็ไม่รู้นะครับแต่การมีเงินสำรองไว้เป็น sniper ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะที่ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าบางทีเราจะรอซื้อตอนสิ้นเดือนมันก็เหมือนกับว่า Bitcoin มันชอบขึ้นหนีเนาะหนีไม่ให้เราได้ซื้อในของที่ถูกลงอะนะแล้วก็มาเช็คสถานะของ Altcoin Season นะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่ 41 เนอะอันนี้จาก Binance แล้วก็ MEXC นะครับ ถือว่านะยังคงทำได้ดีอยู่นะครับสำหรับ Bitcoin เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า Altcoin Season จะต้องเป็นสกอร์ที่ 75 ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลอาจจะไม่ตรงกันนะใครดูตัวอื่นนะครับก็คือมันจะมีการจับในส่วนตัวเหรียญแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันอย่างเช่นตัวนี้ก็คือจับในส่วนตัว Binance กับ MEXC บางตัวอาจจะจับ OKX อาจจะจับ Bybit อะไรแบบนี้ครับหรือว่าจับในส่วนตัว top 100 แรก 50 แรกนะครับ150 200 คือยิ่งมากความแม่นก็คือมันก็จะยิ่งเยอะนะครับแต่ว่าพอยิ่งน้อยมันก็จะถึงเร็วแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนก็จะใช้ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวอื่นก็มักที่จะใช้ตัวนี้นะครับแต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะซึ่งสกอร์ตอนนี้ Bitcoin ทำได้ดีอยู่นะยังคงอยู่ในโซนกลางๆนะครับพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็น Altcoin Season ก็ได้ Bitcoin ก็ได้นะครับก็อยู่ในโซนกลางๆตรงนี้แหละนะครับระหว่าง 25 นะครับกับ 75 สกอร์ตอนนี้คือ 41 เนาะ แล้วนะครับตอนนี้พี่ Michael Saylor นะครับก็ได้มีการโพสต์ตัวติดตาม Bitcoin ออกมาอีกแล้วนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อปกติแล้วเขาโพสต์แบบนี้ก็จะมีการซื้อเข้ามาในทุกๆรอบเนาะแต่ว่ามีครั้งหนึ่งสองครั้งนะครับที่เขาไม่ซื้อนะครับแต่รอบนี้นะครับเขาก็บอกว่านะมันก็ต้องการที่จะต้องการสีส้มเพิ่มนะอาจจะเป็นไปได้ครับว่าเขาอาจจะซื้อเพิ่มแต่ถ้าซื้อนะครับหลักประมาณสัก100หรือ 1,000 BTC อะไรแบบนี้มันมักที่จะไม่เกี่ยวนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหลักหมื่นเหมือนทุกครั้งเนี่ยตัวเร่งปฏิกิริยาจะทำให้คนเนี่ยเอ้ย Michael Saylor มั่นใจนะครับก็เลยซื้อตามกันก็จะเขียวเองนะครับคือถ้าเป็นหลักร้อยหลักพันเนี่ยคือจะไม่ค่อยเขียวนะ แล้วก็นะครับเมื่อจุดที่ 1 เริ่มขึ้นจุดที่ 2 ก็ตามมานะครับหลังจากที่นะครับมีการเปิดตัว Solana ETF เนาะตอนนี้ฮ่องกงนะครับก็ได้มีการเปิดตัว Solana ETF เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นแห่งแรกของฮ่องกงเลยนะแล้วก็จะเริ่มทำการซื้อขายในวันจันทร์นี้แหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าฮ่องกงเนี่ยจะสามารถเรียกเม็ดเงินจาก Solana ETF นะได้มากขนาดไหนเนาะสำหรับเจ้าตัว ETF Spot Solana ตัวนี้นะก็ตามมานะครับจากตัว Bitcoin ETF นะครับ Ethereum ETF ก็เป็น Solana ถ้าเกิดว่าเล็งๆแบบนี้นะครับต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเป็นอเมริกานะครับที่กำลังจะมา Solana จะมาก่อน XRP ไหมนะครับอันนี้แฟนๆ Solana น่าที่จะกำลังจับจ้องกันอยู่ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับที่มีข่าวนะครับว่าจะมีการพิจารณาการอภัยโทษให้กับในส่วนตัวโดคอนเนาะก็มีพูดถึงแซมแบงค์ฟรีดเหมือนกันเนาะทีนี้ในส่วนตัว Polymarket นะครับที่มีการทำนายกันเนาะแล้วก็มีการออกมาให้เหตุผลต่างๆ ถึงแนวโน้มที่มันจะเป็นไปได้ครับนักพนันต่างก็เข้ามานะครับพูดถึงเรื่องนี้กันครับแล้วก็มีการอัตราต่อรองที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นการที่ถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์อภัยโทษให้กับแซมแบงค์ฟรีดนี่จะเป็นอะไรที่แม่นะครับสั่นคลอนความน่าเชื่อถือของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ในส่วนตัวพรรคของเขาเลยนะเพราะว่าการทำเช่นนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการแบบโอเคไม่ว่าคุณจะผิดยังไงมีหลักฐานยังไงผมก็สามารถกลับด้านให้เป็นข่าวได้ซึ่งอาจจะไม่ใช่แบบนั้นครับเลยทำให้อัตราต่อรองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่านะครับถ้าเกิดว่าเราไปดูในส่วนของตัวผู้ก่อตั้ง ftx อย่างแซมแบงก์แมนฟรีดนะครับก็บอกว่าโอกาสที่จะได้รับอภัยโทษเนี่ยมันมีเพียง 10% เท่านั้นนะตามข้อมูลที่เขาให้มานะครับเพราะว่าแบบนั้นเองครับอัตราต่อรองก็เลยมากแต่ถ้าเกิดว่า 10% นั้นถูกนะไอ้ 10% ที่คนตรงว่าจะได้อัตราจะได้อภัยโทษถูกนะพวกนี้คือรวยไปเลยนะเกิดนั้นก็มีแบบว่านะคือบางคนบอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้หรอกนะคือถ้าจะทำแบบนั้นเนี่ยคือโดนัลด์ทรัมป์ต้องเป็นอะไรที่แบบคือแบบเรียกว่าด้านจริงๆต้องมีผลประโยชน์มากๆถึงจะกล้าทำอะไรแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาบอกว่าไม่น่าที่จะเป็นไปได้นะที่มันจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมานะเพราะว่ามีเรื่องราวต่างๆออกมามากมายครับที่ว่าเขามีการโยกย้ายเงินแล้วก็เป็นการกระทำแบบตรงใจทำจริงๆจงใจเอาเงินไปจริงๆนะมันไม่เหมือนกับในส่วนตัวโดควอนนะที่เกิดจากการผิดพลาดอะไรแบบนี้นะรวมถึงนะครับในส่วนตัว CEO นะครับของ Binance คือคุณซีซี่เองคืออดีตเนาะเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับก็คือเฮ้ยทำไมซีซี่ถึงออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าคนที่ก้าวร้าวต่อฉันนะก็เป็นพวกที่สนับสนุนในส่วนตัวแซมแบงค์ฟรีดทั้งหมดนะเกรี่นะครับอะไรพวกนี้นะคือพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยคือคนที่เคยให้ร้ายซีซี่คนที่เคยด่าคนที่เคยว่าเคยวิจารณ์เขาเนี่ยคือคนที่สนับสนุนแซมแบงค์ฟรีดทั้งนั้นเลยซีซี่บอกแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับหรือว่าแซมแบงค์ฟรีดจะไม่ได้รับอภัยโทษและคนที่จะได้รับคือโดควอนแทนในแบบนี้เพราะว่านะครับต้องตามมาว่าการที่นะครับสีจิ้นผิงนะครับได้รับอภัยโทษออกมาและพูดแบบนี้การไปส่งตัวแซมแบงค์ฟรีดอาจจะเป็นการตอบไปในสำหรับคนที่อยู่ในโลกของคริปโตนะว่าเฮ้ยอย่าฝันว่าไอเนี่ยมันจะได้อภัยโทษนะอะไรแบบนี้นะก็เหมือนกับว่าอย่าฝันเลยอะไรแบบนี้กับข่าวที่กำลังครุกรุ่นตอนนี้หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็ต้องรอให้ทุกอย่างมันเฉลยออกมาเนาะแต่ว่าเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าเขามีคดีติดตัวถ้าอภัยโทษจริงๆอาจที่จะรับโทษไป3ใน4อะไรแบบนี้ถึงจะมีแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ขอฟันธงนะแต่ว่าโอกาสที่โดควอนจะมีได้นั้นก็ถือว่าพอมีอยู่นะเพราะว่าโดควอนก็ถือว่านะครับเคยนะครับแล้วก็ลงทุนกับซีซีก็ลงทุนกับโดควอนแล้วทั้งในส่วนของตัว Bio Economy นะครับแล้วก็ส่งตัว Terra Station ในพวกนี้นะก็มีชื่อของ CEO หรือว่าผู้ที่ร่วมก่อตั้งหรือว่ากรรมการของ Binance ถืออยู่ในนั้นด้วยนะแล้วก็เหรียญของเจ้าตัว Terra ก็ไปอยู่ในส่วนของตัว World Library ของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยก็ถือว่ามีจุดเชื่อมโยงอยู่บ้างแต่ก็จะไม่เข้าข้างหรือว่าฟันธงชุมชนมากเกินไปแต่ก็คอยติดตามกันดูต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ